ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ เรื่องที่อยู่ในแวดวงของการศึกษาก็คือการศึกษาบางคนนะคะ เด็กๆ หรือว่าไปเรียนแล้วบางทีหลุดจากการศึกษาออกไป ไม่ว่าจะด้วยปัจจัยเรื่องของฐานะทางครอบครัว หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของวัยรุ่นที่มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะหลายปัจจัยนะคะ ที่หลุดออกไปจากระบบการศึกษากันแล้ว ทีนี้เด็กกลุ่มนี้นะคะ เราก็จะมีการนำเด็กเหล่านี้เข้าสู่ระบบการศึกษานั่นเอง โดยล่าสุดตอนนี้ทางรัฐบาลมีโครงการนี้ขึ้นมานะคะ นั่นก็คือนะคะ มาตรการ Thailand Zero Dropout นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเด็กหลุดจากระบบการศึกษาให้เป็นศูนย์เลยค่ะ โดยมาตรการขับเคลื่อนประเทศไทยแก้ไขปัญหาเด็กและก็เยาวชนนอกระบบการศึกษาให้เป็นศูนย์ หรือว่า Thailand Zero Dropout ก็เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในประเทศไทย โดยมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการดำเนินการเพื่อที่จะนำไปสู่การค้นพบเด็กและก็เยาวชนนอกระบบการศึกษา โดยมีมาตรการติดตามเข้าช่วยเหลือส่งต่อที่เหมาะสมในแต่ละราย มีการจัดการศึกษาและก็การเรียนรู้แบบยืดหยุ่น เพื่อให้ได้รับการศึกษาและก็พัฒนาเด็กอย่างเต็มศักยภาพของตัวเอง รวมทั้งส่งเสริมผู้ประกอบการภาคเอกชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาการเรียนรู้ในลักษณะนะคะ Learn to Earn นั่นเอง เพื่อที่จะให้เด็กและก็เยาวชน อายุระหว่าง 15-18 ปี ได้พัฒนาทักษะการทำงาน แล้วก็มีรายได้เสริมในระหว่างการศึกษาด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นมาตรการที่ออกมาเด็กที่อยู่ในช่วง 15-18 ถ้าจะดูๆ ไปแล้วก็คือประมาณมัธยมปลายนะคะ เด็กกลุ่มนี้ก็จะเป็นเป้าหมายในมาตรการนี้นั่นเองค่ะ
โดยเป้าหมายของทางรัฐบาลนะคะ ก็คือการดึงเด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาค่ะ ได้มีการกลับเข้าระบบการศึกษาจำนวน 1 ล้านคน ภายในงบประมาณนะคะ ในปี 2570 โดยในปี 2567 ค่ะ รัฐบาลก็ได้มีการช่วยเหลือเด็กและเยาวชน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้จำนวน 20,000 คนนะคะ จาก 25 จังหวัดแล้ว และนอกจากนี้ก็จะมีการดำเนินการครอบคลุมทั้งพื้นที่ทั่วประเทศนะคะ นั่นก็คือ 77 จังหวัด โดยในปี 2568 เป็นต้นไปค่ะ โดยทางกระทรวง DE หารือกับ CAC จีนค่ะ มีการร่วมส่วนนี้ถือว่าการศึกษาในส่วนนี้ก็คือจะช่วยให้เด็กและเยาวชนนะคะ ได้มีการเรียนการศึกษาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ซึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ โดยทางนางสาวเกณิกา อุ่นจิตค่ะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ท่านบอกว่ารัฐบาลโดยนายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และนายประเสริฐ จันทรวงทองนะคะ ก็นะคะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่ากระทรวง DE นี่แหละ มีการเดินหน้าดำเนินตามนโยบายปราบปรามอาชญากรรมทางออนไลน์ โดยมีการนะคะกำกับกับทางสำนักงานไซเบอร์ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวยังไงก็คงจะมีการอัปเดตกันในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าการศึกษายังไงก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้วยนะคะ เผื่อว่าเด็กๆ ถ้าหลุดจากระบบการศึกษาไปแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กๆ ในสมัยนี้ถือว่า ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัย แล้วทีนี้การเกิดมันน้อยลงนะคะ เราต้องเขาเรียกว่าดึงเยาวชนที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศเนี่ยนะคะ เข้าสู่ระบบการศึกษาเพื่อที่จะให้พวกเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มาพัฒนาประเทศของเราต่อไปนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ